รูปเลนขึ้นมาบอกด้วยนะครับ ว่าให้เราอยู่ช่องจราจรที่เท่าไหร่ก็อยู่ขวาสุด
อ๋อ นี่ดีเลยนะ
มันจะมีรูปแอนิเมชันบอกเรานะครับ ให้เราเลี้ยวออกไปทางด้านซ้ายเห็นไหมครับ เป็นลูกศรเขียวๆ พอเรายกเบาะขึ้นสูงสุดแล้วนะ ความรู้สึกยัง เอ๊ะ ตกลงนี่เราขับซีดานอยู่หรือเปล่า เราเปิดไฟเลี้ยวแล้วมีรถมาด้านข้างตัว blind spot มันก็จะเตือนเป็นสีส้มเลยนะครับ จากที่เมื่อกี้มันเตือนเป็นสีขาวๆ ความเร็วจะลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็อยู่ที่ห้า แล้วก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องแตะเบรกนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG GO นะคะ และวันนี้เชนกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และคันนี้เนี่ยมาใหม่สดๆ ร้อนๆ เลยนะ เพิ่งมาถึงเมื่อคืนนี้เลยนะคะ ก็คือ Deepal L O เจ็ด นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Deepal แสงชัยเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็คันนี้นะเป็นสี Stellar Blue คือต้องบอกเลยว่ามาดูของจริง in detail แล้วสีสวยมากนะคะ ต้องมาดูที่นี่เลยนะคะ แล้ววันนี้ขอบคุณทางโชว์รูม Deepal แสงชัยเชียงใหม่มากๆเลยนะคะ ที่ให้เราเป็นคนแรกๆเลยที่ได้ทดลองขับนะคะ ก็ถ้าใครสนใจรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่กำลังสนใจ Deepal L O เจ็ด S O เจ็ด นะคะ ถ้าคุณอยู่ที่เชียงใหม่หรืออยู่ที่ภาคเหนือนะคะ มาดูได้ที่นี่เลยค่ะ Test Drive ได้ด้วยนะคะ ที่ Deepal แสงชัยเชียงใหม่ อยู่ที่แยกรวมโชคค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาขับเจ้า L O เจ็ด นะคะ ระยะทางประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร เพื่อดูเรื่องของอัตราการใช้พลังงานคร่าวๆนะคะ แล้วก็จะทดลองใช้ตัวระบบ Navigation กันด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ในตัว L O เจ็ด นะครับ จะมีหน้าจอด้านหน้าคนขับนี้ด้วยนะครับ ซึ่งข้อมูลการใช้พลังงานเนี่ยจะอยู่บนหน้าจอเลยนะครับ ด้านขวา แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นแผนที่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดตรงที่ปุ่มนี้ให้ดูนะครับ มันก็จะเปลี่ยน โชว์พวกอัตราการใช้พลังงานในแบบต่างๆนะครับ ตั้งแต่ตอนเราชาร์จไฟเสร็จ แล้วก็มีพวกแรงดันลมยาง ส่วนไอ้ข้อมูลระยะทางรวมเนี่ย ตรงนี้เราสามารถกดปุ่มโอเคค้างไว้เพื่อรีเซ็ตได้นะครับ แล้วก็ในคันนี้ผมลองเปิดตัวแผนที่ขึ้นมาได้นะครับ คันก่อนหน้านี้ที่วันก่อนลองตัว เอส โอ เจ็ด พอดีเปิดแล้วมันไม่ขึ้น เดี๋ยวจะลองใช้งานดูนะครับ วันนี้ขับระยะทางสั้นๆนะครับ
การทางจะเริ่มขึ้นในขณะนี้
เดี๋ยวระหว่างที่ขับก็จะลองถ่ายให้ดูไปด้วยนะครับ แล้วก็ในตัว Head Up Display คันนี้นะครับ นี่อันนี้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ที่จอดอยู่ก็จะบอก เนี่ย เมื่อกี้พอเรากดนำทางก็บอกแล้วให้วิ่งไปอีก หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร แล้วก็เข้าขวานะครับ สำหรับการเข้าเกียร์นะครับ ก็อยู่ที่ตัวก้านด้านขวานะครับ เรากดลงก็เป็นการเข้าเกียร์ D อันนี้พอเราเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ มันมีรถวิ่งมาเนี่ย มันก็จะมีเสียงร้องร้องเตือน แล้วก็ blind spot กระพริบนะครับ บนจอเนี่ยก็มีเหมือนกัน เป็นกราฟิกรูปรถเราเลยนะ
อ๋อ
นี่
เขตโรงเรียนข้างหน้า
อืมระบบ Navigation มีเตือนด้วยนะคะว่าอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะมีเขตโรงเรียนต้องขับขี่อย่างระมัดระวังลดความเร็ว
ให้ลองดูในรูปแมปนะ
ก็คันนี้เนี่ยมาถึงโชว์รูมเมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แผ่นกันหน้าจอนะคะอันนี้ยังไม่ได้ลอกออกก็จะมีตัวหนังสือขึ้นนะคะแต่จริงๆเนี่ยตอนใช้งานจริงเราจะลอกแผ่นนี้ออกไปนะคะก็จะไม่มีตัวหนังสือตรงนี้
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวาเล็กน้อยไปยังซูเปอร์เวย์
อ๋อ มีรูปเลนขึ้นมาบอกด้วยนะครับ ว่าให้เราอยู่ช่องจราจรที่เท่าไหร่
อ๋อ
ก็อยู่ขวาสุด
นี่ดีเลยนะ
ข้างหน้านี้เราก็จะเป็นการเข้าเชียงใหม่ซูเปอร์ไฮเวย์นะครับ มีเตือนด้วยนะครับ บน navigation เนี่ย เพราะว่าตรงเนี้ยจำกัดความเร็วนะครับ
ที่
แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่ะ
คือตัวรถเนี่ยอ่านป้ายที่จำกัดความเร็วไว้นะครับ ตอนนี้มันก็เลยขึ้นเป็นสีแดงๆ
สีแดง
งั้นเดี๋ยวเราลองที่ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกันนะ
ค่ะ
เอาตามที่เขากำหนดไว้ เราก็เพียงกดเร็วๆ สองครั้งที่คันเกียร์ สองทีนะครับ จะเป็นการใช้ Adaptive Cruise Control แล้วก็ระบบ Lane Centering นะครับ
สำหรับ L O เซเว่น นะคะ คันนี้เนี่ยตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เนี่ยจะวิ่งได้ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเป็นแบตตัวเดียวกันกับที่ใช้ใน เอส โอ เซเว่น นะคะ ก็จะเป็นแบตลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี ขนาด หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์อาว แล้วก็เขาแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แล้วก็แรงม้า สองร้อยห้าสิบแปด นะคะ คันนี้ขับเคลื่อนล้อหลัง
วันนี้รถค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนแรกตั้งใจจะลองให้ดูที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แต่ว่า สภาพการจราจรไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะ ลองอย่างน้อยสักความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
คุณเกินขีดจำกัดความเร็ว
อ่า
มีพูดเตือนขึ้นมาเลยนะครับ คือตั้งแต่ได้ลองตัว เอส โอ เซเว่น นะครับ แล้วก็คันนี้ก็เหมือนกัน เสียงไฟเลี้ยวเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างเบา บางทีก็ลืมปิดนะ
ตัว L O เซเว่น นะคะ เขาจะมีแผงหน้าปัดสำหรับคนขับมาให้ด้วยนะคะ ถ้าเป็น เอส โอ เซเว่น เนี่ยจะเป็น Head Up Display จะไม่มีหน้าจอข้างหน้าให้
ตัวนี้มีทั้งสองอย่างนะครับ ทั้ง Head Up Display แล้วก็หน้าจอ
อ่า เป็นไงบ้างการใช้งานหน้าจอ
ตอนนี้พอดีเราชินกับการมอง Head Up Display นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มองหน้าจอตรงนี้สักเท่าไหร่ เพราะมองไปข้างหน้ามันก็สะดวกดีนะ
อืม
แล้วพอดีตอนนี้รถเยอะ
เออ
เราก็เลยจะไม่ค่อยได้ก้มลงมามองตรงนี้ แต่ข้อมูลตรงนี้ก็ดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้อมูล บนหน้าจอคนขับ ขณะที่วิ่งแล้วก็นำทางไปด้วยนะครับ จะเห็นว่าเขาก็ บอกไว้เลยนะครับ เนี่ยในตรงนี้ วิ่งไปอีก หกจุดสี่ กิโลเมตร ก็จะเป็นออกไปทางซ้าย ก็มีขึ้นความเร็วบอก รวมถึงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งมา ระยะทาง หกจุดแปด กิโลเมตร ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ สิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับ อย่างตอนนี้เราล็อกความเร็วไว้ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัว Head Up Display ที่โชว์อยู่จะมีประมาณนี้นะครับ จะไม่ได้เยอะ มากเหมือน ของ เอส โอ เซเว่น แต่เดี๋ยวพาดูไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ตอนช่วงที่นำทางอ่ะ มันจะมีแอนิเมชัน ขึ้นมาเป็น เป็นคล้ายๆลูกศรนะครับ ขยับขยับขยับบอกเราด้วย
ตัวหน้าจอของ แสดงข้อมูลการขับขี่ อันนี้เป็น แอล ซี ดี นะคะ ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว ส่วนหน้าจอตรงกลางเนี่ย เป็น Sunflower Display เนี่ย อันนี้จะ สิบสี่จุดหก นิ้ว คันนี้ก็ดีไซน์ interior มาสวยเลยนะ แบบว่ามีการทำเหมือนเป็นกรอบแบบรองรับ section ของ รองรับพื้นที่ที่ Sunflower Display เนี่ย เขาจะเคลื่อนที่อยู่
คุณเกินขีดจำกัดความเร็ว
ตอนนี้เราต้องใช้ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่งั้น ระบบก็จะเตือนเราอยู่ เรื่อยๆนะครับ
ถนนตรงนี้นี่ก็เป็นถนนปูนถูกไหมครับ
ใช่ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ล่าสุดที่เราเอาซีลตัว Performance มาจะรู้สึกเลยว่าเสียงจากพื้นน่ะมันจะขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะเวลาที่ผ่านรอยต่อตรงถนนน่ะ
อืม
แต่ว่าคันนี้ รู้สึกว่าเงียบดีนะครับ
เดี๋ยวลองให้ฟังนะคะว่าเทียบกันกับตอนเปิดกระจกเป็นยังไง
เราทีนี้เราดูเสียงที่เข้ามาจากด้านข้างโดยการเปิดกระจกดูนะครับ อันอันนี้มันอาจจะมีเสียงพลาสติกรบกวนด้วยแล้วก็ลองปิดดูนะครับ การเก็บเสียงถือว่าทำได้ดีอยู่นะ
ใช่ รู้สึกว่าค่อนข้างเงียบเลยนะ แต่เมื่อกี้ตอนที่เปิดกระจกเนี่ยเสียงอาจจะดังกว่าปกตินิดนึงนะคะ เพราะว่าเบาะเขายังหุ้มพลาสติกอยู่นะ พอ
ใช่
ลมพัดมันเลยมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเพิ่มเข้ามา แต่จากความรู้สึกจริงเนี่ยรู้สึกว่าเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีเลย
แล้วก็ ที่รู้สึกแปลกหน่อยนะครับสำหรับคันนี้
อืม
คือมันเป็นรถซีดานอ่ะเราก็เข้าใจว่าเวลาขึ้นมานั่งอ่ะ มันจะจมๆหน่อยนะครับเหมือนอย่างเช่นเวลาขับซีลอ่ะจะรู้สึกว่าจะอยู่ต่ำๆนะครับใกล้พื้นถนนแต่ว่าคันเนี้ยพอเรายกเบาะขึ้นสูงสุดแล้วนะความรู้สึกยังเอ๊ะตกลงนี่เราขับซีดานอยู่หรือเปล่ามันรู้สึกสูงนะครับ
สูงกว่าซีดานทั่วไปนะ
ใช่ทัศนวิสัยเนี่ยสำหรับเบาะคนนั่งอย่างผมตัวเตี้ยเนี่ยเลยยกขึ้นสูงสุดอ่ะ มันก็เลยมองไปข้างหน้าได้ทัศนวิสัยดีเลยนะครับ
ใช่ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน อย่างก๊อฟนี่เขาขับ เอ่อ เอส ยู วี เป็นประจำ ก็พอมาขับซีดานก็จะรู้สึกว่าเออ ทัศนวิสัยมันต่ำลงมานะ
ใช่ใช่
ส่วนเชงขับซีดานเป็นประจำเนี่ยก็รู้สึกว่าคันนี้สูงกว่าที่ขับขับอยู่เนี่ยนิดนึง ระหว่างนี้เดี๋ยวพาดูภายในกันสักนิดนึงนะคะ interior ข้างในเนี่ยสวยเลยนะ อย่างคันนี้เนี่ยก็มีการเล่นเส้นได้นะคะ เป็นสีฟ้าอ่อน ตัดกับสีดำนะคะ ตัวลำโพงนะคะ คันนี้นี่มีลำโพง สิบสี่ จุดนะคะ รวมถึง สิบสี่ จุดนี่รวมถึงลำโพงที่อยู่ในตัว headrest ของคนขับด้วยนะคะ ดีเทลฝาประตู อันนี้ก็รู้สึกว่าทำมาได้ดูแน่นดูเข้มดุดันดีนะคะ ก็คือใช้เป็นสีดำเลย แล้วก็ตัดกันที่ วัสดุนะ
ในอีกสี่ร้อยเมตรจากนั้นชิดซ้ายไปยังถนนเชียงใหม่ลำปาง
ส่วนคอนโซลกลางนะคะ นี้ก็สามารถที่จะวาง wireless charge ได้หนึ่งที่นะคะ แล้วก็มีที่เก็บของด้านล่างนะคะ พร้อมกับ
จากนั้นชิดซ้ายไปยังถนนเชียงใหม่ลำปาง
พร้อมกับที่กั้นข้างๆนะคะ
ถนน
เพื่อกันของเนี่ย กลิ้งไปทาง ที่วางเท้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ช่องชาร์จเป็น ยู เอส บี เอ ข้างหน้าหนึ่งตัวนะคะ ด้านหลังนี่จะเป็น ยู เอส บี ซี อีกหนึ่งตัวค่ะ มาดูที่เก็บของตรงกลางนะคะ ที่เก็บของตรงกลางนี่ก็กว้างพอสมควร แล้วก็จะเน้นเป็นทางลึก อ่า มีการทำดีไซน์ตัวก้นของชั้นวางนะคะ เป็น เป็นดีไซน์แบบสามเหลี่ยม อันนี้ก็สวยดี
ตรงนี้นะครับ ผมลองกดนำทางอีกทีหนึ่ง มันจะมีรูปแอนิเมชันบอกเรานะครับ ให้เราเลี้ยวออกไปทางด้านซ้ายเห็นไหมครับ เป็นลูกศรเขียวๆเราก็ดูที่บนหน้าจอนะครับ นี่ในหน้าจอก็จะมีรูปรถบรรทุกให้เห็นเหมือนกันนะครับ เป็นรูปจำลองนะ ข้างหน้าเราเป็นรถบรรทุก อันนี้ดูกราฟิกตรงหน้าจอคนขับนะครับ ข้างหน้าก็มีรถบรรทุกอยู่ ดูกล้องสำหรับตอนถอยจอดนะครับ กล้องเนี่ยค่อนข้างชัดดีนะ ก็เหมือนกันกับที่ผมลองให้ดูใน เอส โอ เซเว่น เลยนะครับ ดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับ สำหรับระยะทาง ยี่สิบหก กิโลเมตร ก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดหก กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ความเร็วที่ใช้เนี่ยจะอยู่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบ้าง แล้วก็อาจจะมีช้าลงมาถึง เจ็ดสิบ บ้างนะครับ ก็คร่าวๆกับสภาพจราจรวันนี้นะครับ ที่ลองให้ดูได้ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าขากลับเนี่ยถ้าใช้ความเร็วสัก หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองดูโหมดการขับขี่ของคันนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดประหยัด ทีนี้เดี๋ยวผมลองอีกนิดนึง กลับมากดสบาย อ๋อ มันขึ้นสะพานอยู่ รถค่อนข้างเยอะนะครับ คือตอนนี้เราอยู่โหมดสบาย แล้วถ้าเรากลับไปกดที่โหมดประหยัด จะรู้สึกเลยนะครับว่ามันรถมันจะฝืนๆขึ้นมาหน่อย ทั้งที่เราเท้าเราไม่ได้ยกออกจากคันเร่งนะครับ ทีนี้ถ้าลองยกเท้าออกจากคันเร่งดู รู้สึกว่า ReGen แรงเลยนะครับคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมลองดูนะครับ พอเรากดเปลี่ยนไปที่โหมดสบาย จะรู้สึกว่ารถมันเหมือนเร่งขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เหมือนไหลขึ้นมา เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่อยู่สบายแล้วกลับไปกดประหยัดเนี่ย มันจะรู้สึกว่ารถหน่วงๆขึ้นมา เดี๋ยวลองดูการเร่งนะครับ ถ้าเป็นประหยัดแล้วเรากดเท้า มันว่ามันก็แรงอยู่นะ <laughs> คันนี้ในโหมดประหยัดแค่กดลงไปนี้ก็พุ่งขึ้นมาอ่ะถ้าเป็นโหมดสบาย
อืมจริง อ๋อก็รู้สึกแรงขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ใช่ ทีนี้พอลองในโหมดสปอร์ตนะครับ ลองที่หนึ่งร้อยแล้วกด โอ้โห <laughs> อันอันนี้สปอร์ตชัดเจน
อ๋อ
โอ้โห ความเร็วพุ่งขึ้นไปได้เร็วมากเลยนะครับ ต้องคอยระวัง แล้วก็ในโหมดที่เป็นกำหนดเองนี้นะครับ ก็จะมีการเร่งความเร็วเนี่ย ก็จะมีมาตรฐานกับค่อนข้างเร็ว มาตรฐานก็น่าจะประมาณโหมดสบายเมื่อกี้นะ เนี่ยเท่าที่ลองแตะคันเร่งดู
อืม
แต่ถ้าค่อนข้างเร็วก็คิดว่าน่าจะเป็นสปอร์ต โอ้โห เนี่ย พอแตะปุ๊บ
แต่เบาๆก็มาเลย
ใช่แต่เบาๆก็มา แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเหมือนหน้ามันจะยกขึ้น <laughs> เวลาที่เรากดลงไปเร็วๆใช่
นิดเดียวนะ
อันนี้ก็เป็นน้ำหนักพวงมาลัยนะครับ ถ้าลองดู อ่า แบบเบา แบบเบาจะมีระยะฟรีเยอะหน่อย ตอนนี้ผมลองเอามือหมุนๆพวงมาลัยอย่างนี้ดูนะครับ แต่ถ้าแรงขึ้น เอ้ย กดผิด กดผิด แต่ถ้ามาตรฐาน มาตรฐานระยะฟรีก็จะน้อยลงหน่อยนะครับ สังเกตว่าหักมันก็ไป แล้วก็ในโหมดสปอร์ตเนี่ยน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มันจะไม่หักและเลี้ยวไปได้ง่ายๆนะครับ ก็เหมาะกับเวลาที่เราขับทางไกล ส่วนพวกเบาอาจจะไว้เวลาขับในเมืองมันจะได้เลี้ยวง่ายๆอะไรแบบนั้นนะ มาดูตัวระดับการกู้คืนพลังงานนะครับ ตอนนี้อยู่ที่มาตรฐานความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่ง ก็ไม่ได้หน่วงมากสักเท่าไหร่นะครับ
ใช่
ทีนี้เป็นลองเป็นแรง ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่ง อันเนี้ยจะรู้สึกว่าหน่วงขึ้นมาชัดเจนนะครับ
แต่ก็เป็นอาการหน่วงที่ไม่ทำให้หน้ายื่นนะคะ
ใช่ไม่
ถือว่านุ่มอยู่
ใช่ คนนั่งก็ไม่น่าจะเมานะ
ใช่
แล้วก็ของ Deepal นี้นะครับ ที่พิเศษคือสามารถกำหนดไอตัวการ Regen เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลย ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ เอ้ย ถ้า ถ้าเป็นศูนย์ล่ะ เดี๋ยวยกเท้าจากคันเร่ง เป็นศูนย์นี่ปล่อยไหลได้เลยนะครับ
อ่า
เออ ก็
ฟิลเหมือนขับรถสันดาปเลย
สะดวกดีนะ ใช่
อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็ <laughs> หน้าทิ่มเลย
เดี๋ยวลองอีกทีนึงร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็จะหน่วงเร็วขึ้นมาเลยแต่เชงก็ไม่มีอาการหน้าชะงักนะแบบไม่รู้สึกว่าหน้ายื่นนะ
ใช่ อืม แต่ว่าตัว Regen ของ Deepal เนี่ย ถึงแม้จะเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เราจะรู้สึกว่าเวลาเรายกเท้าออกจากคันเร่งปุ๊บ มันจะ delay นิดนึงก่อนที่มันจะลดความเร็วนะครับ
อืมอาการหน่วงจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉับพลันกระทันหันตอนที่เราถอยเท้าออกจากคันเร่งเลย
เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้มันใกล้ๆแยกไฟแดง ผมจะกดให้ตัว Adaptive Cruise Control ทำงาน พร้อมกับระบบช่วยให้รถอยู่ในเลนนะครับ เดี๋ยวดูว่ารถมันจะหยุดได้นุ่มนวลขนาดไหน อ๋อ ทำได้ดีเลยนะครับ แล้วก็มีบอก ระยะห่างกับรถคันหน้าอยู่ที่หน้าจอคนขับด้วยนะครับตรงนี้ ว่าห่างอยู่ประมาณ สอง เมตร ก็น่าจะวัดไปหากับ ท้ายรถกระบะนะครับ
อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ได้ใช้แน่ๆ แล้วก็เป็นประโยชน์นะคะ ก็คือรถคันนี้เนี่ยมีระบบกรองอากาศนะคะ สามารถกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็สำคัญมากนะ ต่อสุขภาพของตัวเราแล้วก็คนที่เรารัก
ตอนนี้โหมดการขับขี่ตั้งไว้เป็นกำหนดเองนะครับ แล้วก็เลือกการกู้คืนพลังงานเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผมไม่แน่ใจว่าคันนี้มันมี one pedal หรือเปล่านะครับ ก็เลยลอง กู้คืนเป็นร้อยเลย รู้สึกว่ามันจะไม่มี มัน มันจะไม่เป็น one pedal นะครับ คือถึงแม้เราจะปล่อยเท้าออกจากคันเร่งสุดเนี่ย รถมันเหมือนชะลอความเร็วลงมา แต่ว่ามันจะวิ่งไปเองที่ความเร็วประมาณ ห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะเห็นว่ามันค่อยๆไหลไป แต่มันไม่หยุดนะครับ เนี่ยมันจะ ความเร็วจะอยู่ที่ ห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวดูหน้าจอนะครับ ตอนนี้ผมยกเท้าออกจากคันเร่งเลยนะ จะปล่อยให้ไหลไปที่ความเร็วนี้นะครับ อ่า แล้วก็เร่งความเร็วขึ้นไป แล้วก็ผมก็จะลองยกเท้าออกจากคันเร่ง สังเกตดูนะครับ ความเร็วจะลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็อยู่ที่ห้า แล้วก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องแตะเบรกนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ วันนี้รถค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวจำลองภาพบนหน้าจอคนขับนะครับ นี่ครับ คือที่เราเห็นเป็น วงขาวๆแล้วกระพริบออกไปนั่นคือ blind spot นะครับ ถ้าบนหน้าจอคนขับเนี่ยมันจะโชว์เป็นรูปแบบอย่างนี้ แต่ถ้าใน ตัว Head Up Display เนี่ยมันก็จะเป็นรูปรถสีเหลืองๆนะครับ อ่านี่ซ้ายขวามีเตือน blind spot ทั้งซ้ายขวาบน Head Up Display เลยนะครับ กลับมาดูบนหน้าจอใหม่ กราฟิกก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้เรา ลองให้ดูได้ นิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้เราเปิดไฟเลี้ยวแล้วมีรถมาด้านข้างตัว blind spot มันก็จะเตือนเป็นสีส้มเลยนะครับ จากที่เมื่อกี้มัน เตือนเป็นสีขาวๆ โอเค เราก็กลับมาถึงที่โชว์รูมแล้วนะครับ ดีพอล แสงชัยเชียงใหม่นะครับ
วันนี้ก็เป็นคลิปสกู๊ปพิเศษนะคะ ได้เห็นกันคร่าวๆกับตัว L O เจ็ด นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าความประทับใจแรกของเชนกับก๊อฟเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมาลองขับทางไกลหรือขับขึ้นเขากันอีกแน่นอนนะเพราะว่าคันนี้น่าสนใจนอกจากภายนอกภายในที่ดูดีแล้วเนี่ยยังมีอะไรที่น่าลองนะคะ ก็มาลองทดลองขับนะคะ แล้วก็ดูตัวจริงกันได้เลยที่ดีพอแสงชัยเชียงใหม่นะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตามคลิปนี้ของพวกเราฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยการติดตามช่องนี้นะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย